เกิดอะไรขึ้นนับจากวันนี้เป็นต้นไปในทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยจะเห็นว่าภาพมวลพายุฝนจำนวนมากจากพม่าทางทะเลอันดามันที่รออยู่มานานจะถูกพายุโนอึลดูดเข้ามารวมตัวกันทางฝั่งทะเลเวียดนามทั้งหมดและนั่นย่อมหมายความว่ามวลพายุทั้งหมดจากฝั่งทะเลอันดามันจะต้องเดินทางผ่านประเทศไทยทั้งหมดด้วยถ้าเป็นเช่นนั้นฝนจะตกหนักทั่วประเทศไทยจะเห็นแรงพายุที่เข้าเวียดนามแต่จังหวัดมุกดาหารจะโดนแรงพายุเต็มๆในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเขื่อนชัยบุรีกับเขื่อนหลวงพระบางที่หลายคนคิดว่าจะไม่ผ่านนั้นมันอาจไม่แน่และจะเห็นว่ามวลพายุของโนอึลอาจมุ่งเข้าสู่ประเทศลาวทางฝั่งเขื่อนทางลุ่มแม่น้ำโขงของลาวทั้งหมดก็เป็นไปได้และหากเป็นจริงตามที่คาดเอาไว้เราอาจจะได้เห็นพายุลูกใหม่ที่ก่อตัวขึ้นเหนือกรุงปักกิ่งของจีนก็ได้ส่วนพายุโซนร้อนโนอึลที่บอกว่าแค่ระดับสามวันนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศเวียดนามจนแทบไม่มีชิ้นดีที่ออกข่าวว่ากรุงฮานอยจะไม่โดนนั้นก็อย่าไปเชื่อตอนนี้ก็เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วเพราะไม่มีใครคาดเดาลมพายุได้ถูกว่าพายุลูกนี้จะออกไปในทิศทางใดกันแน่และพวกเราทุกคนอย่าได้ประมาทกับพลังของพายุโนอึลเพราะยังไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยอย่างเต็มที่ตามที่หลายคนเชื่อว่าแค่เข้าแบบห่างๆในภาคอีสานเท่านั้นโนอึลจะไม่เคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยอย่างรวดเร็วตามที่แจ้งเพราะแรงกดอากาศต่ำจากมวลพายุด้านบนประเทศคีร์กีสถานกำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาสมทบในอีกไม่นานและนับจากวันนี้ข่าวพายุบุกโจมตีในหลายประเทศที่เริ่มมีการรายงานออกมาเรื่อยๆประเทศจีนประเทศปอร์โตริโกและสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับพายุฝนที่ตกหนักและทำให้เกิดน้ำท่วมและตามที่คาดเอาไว้เพื่อมาจัดให้จักรพรรดิสีจิ้นผิงจอมเกเรแบบเต็มๆจู่ๆพายุต่างๆมักจะหายไปในจอเรดาร์บ่อยๆในช่วงนี้และหลายๆครั้งสื่อของไทยที่เริ่มล้าสมัยและให้ความสำคัญกับข่าวที่ไร้สาระและแข่งขันกันอย่างรุนแรงมากขึ้นข่าวผัวเมียข่าวหวยข่าวงูแต่ข่าวอุทกภัยในต่างๆประเทศสื่อของไทยมักจะได้ข้อมูลที่ล่าช้ามากและนำเสนอข่าวน้อยนิดป้าหนึ่งว่าจะนำเสนอข่าวผัวเมียทะเลาะกันคือเรื่องสำคัญของกระแสความนิยมของไทยที่ติดเสพข่าวพวกนี้แต่ข่าวที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลกและ การเกิดอุทกภัยที่รุนแรงในทั่วโลกนั้นมักจะเป็นข่าวสั้นๆที่ไม่ให้ความสำคัญอะไรกับมันสำหรับสื่อไทยแต่ถ้าเป็นข่าวผัวผัวเมียเมียและเรื่องลึกลับทางไสยศาสตร์นักข่าวจะอ่านข่าวแบบตาเหลือกพร้อมอธิบายเนื้อหาแบบตั้งใจมากเหตุใดถึงไม่มีข่าวรายงานพายุเข้าจีนเลยแต่จีนยังประสบปัญหาน้ำท่วมหนักในทุกมณฑลมานานถึงสี่เดือนเข้าไปแล้วไม่มีการรายงานข่าวเรื่องพายุไต้ฝุ่นเข้าจีนสักลูกในฝั่งมณฑลยูนานและมณฑลเสฉวนของจีนแต่นับจากปัจจุบันนี้พายุน้ำท่วมยังถล่มสองมณฑลอยู่ตลอดเวลาคำถามคือเมื่อไม่ใช่พายุฝนแล้วมันคือฝนอะไรกันแน่ถึงตกไม่ยอมหยุดสักทีหลายๆมณฑลทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนก็ประสบอุทกภัยจากลมฝนน้ำท่วมหนักในทุกๆวันแต่กลับไม่มีรายงานว่าน้ำท่วมในภาคนี้ของจีนเกิดจากพายุอะไรแม่น้ำแยงซีปัจจุบันน้ำล้นเกินเขื่อนสามผามาเมื่อสองสามวันที่แล้วแต่ไม่มีรายงานข่าวใดๆจากผู้สื่อข่าวไทยมีแต่ช่องข่าวของประเทศญี่ปุ่นและภาพการนำเสนอข่าวของคนจีนในพื้นที่เท่านั้นน้ำท่วมจีนอย่างหนักในปัจจุบันเกือบจะครบทุกมณฑลของจีนจากภาพถ่ายดาวเทียมต่างประเทศและผู้สื่อข่าวท้องถิ่นในมณฑลต่างๆของจีนคำถามและข้อสงสัยก็คือพายุฝนจำนวนมากพวกนี้มาจากไหนประเทศจีนมีภูเขาไฟมากกว่าสองร้อยลูกและเริ่มมีการปะทุขึ้นในหลายๆจุดแต่ข่าวกลับถูกปิดเงียบสนิทสนิทแบบที่ว่าหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมาจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในหลายพื้นที่วันนั้นเราคงเห็นผู้สื่อข่าวไทยเข้ามารายงานสภาพทุกอย่างที่มันได้เกิดความสูญเสียไปแล้วปัจจุบันมีแต่เศษขยะข่าวที่แข่งขันกันส่งมารบกวนเพจต่างๆจนล้นหน้ากระดานข่าวที่สำคัญที่รื้อหาข่าวที่ดีๆกันแทบตายจนสูญเสียข่าวเด่นที่สำคัญไปหลายข่าวแบบน่าเสียดายมาย้อนทำความรู้จักพายุโนอึลทำไมถึงรุนแรงและน่ากลัวพายุโนอึลเป็นพายุหมุนเขตร้อนมีลักษณะศูนย์กลางความกดอากาศต่ำลมกระโชกแรงส่งผลให้เกิดฝนตกหนักพื้นที่ชายฝั่งมีความเสี่ยงได้รับผลกระทบจากพายุหมุนเขตร้อนมากเป็นพิเศษคือน้ำอุ่นมหาสมุทรฉะนั้นพายุที่มักเกิดขึ้นเมื่ออยู่เหนือหรือใกล้แหล่งน้ำและอ่อนกำลังลงค่อนข้างรวดเร็วเมื่อพายุเข้าแผ่นดินทำให้เกิดหยาดน้ำฟ้ากระจุกตัวขึ้นในพื้นที่เล็กๆก่อให้เกิดฝนตกหนักพายุโนอึลเป็นภาษาเรียกที่มาจากประเทศเกาหลีเหนือคำว่าโนอึลเป็นภาษาเกาหลีหมายถึงแสงเรืองในช่วงของพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกนักอุตุนิยมวิทยา ใช้วิธีติดตามพายุตามปีที่พวกมันเกิดขึ้นแต่ในบางภูมิภาคของโลกอาจมีพายุได้นับร้อยครั้งในแต่ละปีและแต่ละลูกอาจมีอายุนานหลายเดือนการตั้งชื่อให้กับพายุจึงช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามพวกมันได้สะดวกนอกจากนี้มันยังช่วยให้ประชาชนสามารถติดตามความคืบหน้าของสถานการณ์ตามสื่อต่างๆได้ง่ายขึ้นส่วนชื่อของพายุที่เคยสร้างความเสียหายรุนแรงมักจะถูกทดแทนด้วยชื่อใหม่ด้วยเหตุผลเพื่อความเหมาะสมเช่นพายุทุเรียนที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตในฟิลิปปินส์กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนได้ถูกทดแทนด้วยชื่อมังคุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พายุดีเปรสชันเขตร้อนความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางไม่ถึง สามสิบสี่ นอตหรือ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุโซนร้อนความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ สามสิบสี่ นอตหรือ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแต่ไม่ถึง หกสิบสี่ นอตหรือ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุไต้ฝุ่นความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางตั้งแต่ หกสิบสี่ นอตหรือ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปโดยชื่อพายุจะแบ่งเป็น ห้ากลุ่ม กลุ่มละ ยี่สิบแปด ชื่อ ชื่อพายุแต่ละชื่อจะเรียงตามชื่อประเทศของลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษเริ่มจากกัมพูชาเรื่อยไปจนถึงเวียดนามซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายโดยไทยเราอยู่อันดับที่ สิบสอง เมื่อใช้หมดหนึ่งกลุ่มก็จะขึ้นชื่อแรกในกลุ่มที่สองเรียงกันไปเรื่อยๆจนครบทุกกลุ่มแล้วก็กลับมาใช้ชื่อแรกของกลุ่มที่หนึ่งใหม่อีกครั้งโดยเหตุนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ตั้งคณะกรรมการพิจารณารายชื่อและความหมายของชื่อขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนเสนอชื่อพายุในภาษาไทยในที่ประชุมของศูนย์เตือนภัยพายุไต้ฝุ่นโดยมีสมาชิกอีก สิบสี่ ประเทศในโซนเดียวกันมาร่วมประชุมจนได้ชื่อพายุของไทยตามอันดับได้แก่พระพิรุณ ทุเรียน วิภา รามสูร เมขลา มรกต นิดา ชบา กุหลาบ และขนุน